สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับ ผม Sakkuu นะครับในเกม The Battle Cat นะครับ วันนี้เราจะมาสุ่ม กาชาเกลือกันนะฮะ จริงๆเกมนี้ผมก็เล่นมานานแล้วนะ แต่จริงๆก็ ไม่ได้เล่นมาสักพักใหญ่ๆแล้วแหละ มาเล่นในเวอร์ชัน Nintendo Switch นะ อันนี้โหลดมาเล่นใหม่นะในเวอร์ชันโทรศัพท์ เออเห็นว่าในเวอร์ชันโทรศัพท์กาชามันจะมี เยอะกว่าใช่ไหมเออเราก็เลยลองโหลดมาเล่นดูกันอีกที สุ่มอันนี้เพิ่งเล่นมาถึง episode สองเอง อันนี้เรามีเจ็ดร้อยห้าสิบพอดีเลยเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกาชาเกลือกันดีกว่า เดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วด้วยในกาชานี้ผมอยากได้ตัวนี้นะ เออ Epicface ใช่ไหม เออ ตัวไหนก็ได้อะสีดำอะอยากได้อะแต่ไม่ได้ได้ Uber ก็ยังดีใช่ไหมเออ ใช่ไหม เดี๋ยว ดูก่อนนะ ป่ะตัวไหนก็ได้อะใช่ไหมขอให้เป็น Uber สักสิบครั้งอะใช่ไหม เห็นเขาบอกว่าอะไรนะสิบครั้งแล้วก็แถมอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม เออเป็นสิบเอ็ดครั้ง อันนี้ผมลองไปแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็เมื่อวานเอาตั๋วเกลือไป ลองมา ได้ Uber มาสองตัวนะ เออ เป็นตัวเนี้ย น้องตัวสายฟ้าเนี่ย ใช่ไหม วอลลี่ น้องนอนวอลลี่ วินดี้ใช่ไหมสองตัว แล้วที่เหลือก็ได้ตัว กากแต่เห็นเขาบอกว่าตัวเนี้ยใช่ไหม Rocker Cat กับเอ Jurassic Cat ใช่ไหมเห็นเขาว่าโหด ก็ถือว่าดีอยู่นะ ใช่ไหม episode สองเองแต่ได้ขนาดนี้แล้ว ใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวเราลองมา จะมาสุ่มกันแต่ก่อนหน้านั้นเรามาผ่าน Energy ก่อนดีกว่า น้องกลับมาแล้ว พาน้องออกไปล่าสมบัตินะ ไอ้แมวเนี่ย ใน Nintendo Switch มันไม่มีนะ เออ เห็นเขาบอกว่ามันได้ตังค์ด้วยใช่ไหม ได้ตังค์แล้วก็ได้อะไรนะ cat food ใช่ไหม อาหารแมว เออ ผมอยากรู้ว่ามันมันตันที่เวลเท่าไหร่อ่ะ ตอนนี้มันเวลสอง เด้อ เราก็ ไปผ่าน Energy กัน ตอนนี้ผมอยู่ที่แคนาดานะ ก็มีแต่ตัวกากๆอยู่เลย ไปก่อน ไปเลยยาวๆยาวๆเออ เอาละฮะ เก็บไว้ทีหลังก่อนบราซิลใช่ไหม ถึงเวลาลุ้นระทึกกันแล้ว เจ็ดร้อยห้าสิบ cat food มา ว่าตัวอะไรก็ได้นะผมขอละตัวอะไรก็ได้นะ เออ ตัวอะไรก็ได้สีดำๆเนี่ยใช่ไหม ขอละ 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 ห้าตัวเนี่ยหลุดมาสักตัวนะใช่ไหม เราเพิ่งเล่นได้วันสองวันเองเราขอสักตัวหนึ่งนะใช่ไหม เออ ตัวไหนก็ดีหมดเลยนะ แต่ตอนที่ผมเล่นใน Nintendo Switch ผมได้ตัวนี้นะไอตัวเนี้ย Shadow Gao ใช่ไหมเออ เพราะว่ามีตัวเดียวอยู่ใน Switch อะ <laughs> ตัวอื่นไม่มีเออ นี้เรามาเล่นในไอ้นี่เนาะใช่ไหมสิบครั้งใช่ไหมสิบครั้งได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบเอ็ดครั้งแถมแถมครั้งหนึ่งใช่ไหมเออ มา ลุ้นระทึกลุ้นระทึก โอ้ super rare อะไรเนี่ย Swimmer Cat ใช้ไปเลย ใช้ไปเลย Unlock เอ๊ะ อะไรอ่ะ super rare อีกแล้วเหรอ อ่า Hip Hop Cat โอเค Hop Cat เอ้ย rare ไหมไม่เก่งครับป่ะ Archer Cat ไป กี่ตัวแล้ววะไม่ได้นับอุ้ย อะไรอ่ะอูเบอร์ อูเบอร์ อูเบอร์ เสื้อหนาว มันอ่านว่าอะไรอ่ะ วา วาเหรอ อะไรวะ ใช่ไหมปกติเล่นแต่ภาษาญี่ปุ่น โอ้ no น้อง เป็นเผ่า ไม่เท่เลย นี่ขอสองตัวก็ยังดีนะ พี่แมว แมวนี่มัน มันก็แมวทุกตัวเปล่าวะ ใช่ไหมได้มาดีใจอะไรกับแค่แมว เออ มันก็แมวทุกตัว ใช่ไหม โอ้ ได้อีกแล้ว ก่อนใช่ไหม เราคนจน แรกๆก็อัพไปให้หมดเลย โอ้ไซโค อัพไปสิ น่าขออีกสักตัวหน้านะ อุตส่าห์ฟาร์มแทบตาย ไม่สงสารกันบ้างเลยเหรอ ขอตัวโหดๆไว้หน้า สักอันหนึ่ง โอ้ super rare ใช้ โอ้โห เอ้ย Jurassic Cat Jurassic Cat แกเจ้าเพื่อนยาก มาให้ฉัน อัพเวลซะดีๆ ครบแล้วอ่ะ โอ้โห โอ้ยี่สิบเจ็ดนาทีใช่ไหม หนึ่ง million เอ็กซ์ พี โบนัส โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้อ่ะ อุตส่าห์ฟาร์ม cat food มาตั้งนานนะ เออ แย่จังเกลือ เอาละครับแค่คลิปนี้ก็คงขอแค่นี้นะครับ เปิดแค่ครั้งเดียวพอเราไม่มี cat food นะ เออ เอาไว้เดี๋ยวตู้หน้ามีตัวอะไรมาใหม่นะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูกันนะ เกลือเกลือกันไป เดี๋ยวเรา ไว้แค่นี้ก่อนนะฮะทุกคน สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะฮะ ผมสตรีมเกมอยู่ใน Facebook นะฮะ ชื่อเพจว่า Sakkuu นะครับ ก็จะมีเกมในโทรศัพท์นะครับ แล้วก็เกมใน Nintendo Switch นะฮะทุกคน อยากให้ทุกคนนะครับ ถ้าเกิดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมแวะเวียนเข้าไปใน Facebook นะครับ แล้วก็กดติดตาม แล้วก็มาสตรีม แล้วก็มาเล่นเกมด้วยกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้เนาะ เราไปดูโฉมหน้าผู้ที่ได้มาใหม่ของเราก่อนดีกว่าใช่ไหม ก่อนปิดคลิป แต่ตัวนั้นมันเก่งเปล่าวะใช่ปะ เออ โอ้ เพิ่งเล่นแบบเพิ่งเล่นเลยอ่ะ เล่นได้ประมาณสองวัน วันนี้วันที่สอง <laughs> ก็ไม่มีอะไรทำอยากหาเกมที่แบบ ฟาร์มฟาร์มอะไรทิ้งไว้อย่างเงี้ยแล้วก็เอามาเล่นใช่ไหม อืม ได้ cat food ห้าอันห้าอัน เดี๋ยวตู้หน้ามีอะไรเดี๋ยวจะมาเปิดให้ทุกคนดูอีกนะฮะทุกคน อีกตัวหนึ่งตัวนี้ป่ะ เท่มากเลยเก่งป่ะฆ่าตัวสีดำด้วยใช่ไหมเนี่ย เออ น่าจะเก่งแหละ เอาครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผม ไว้เจอกันนะฮะ สวัสดีครับ